จุดเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ในรอบสิบปีก็ว่าได้ ดวงชะตา ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะเป็นอย่างไร สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ในช่วงนี้ ดวงชะตาท่านนั้น จะพบเจอกับบางสิ่งบางอย่าง ที่ท่านเกิดขึ้นนั้น ไวแบบที่ท่านไม่ได้ตั้งรับ แบบที่ท่านไม่ได้เตรียมเนื้อเตรียมตัว ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะพบเจอกับจุดเปลี่ยนของดวงชะตาอย่างแน่นอนค่ะ การทำนายการพยากรณ์ดวงชะตา ทั้งหมดนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ สำหรับดวงชะตาในช่วงปลายปีนี้ หรือเริ่มกันตั้งแต่ สิ้นเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนั้น ถือว่าดวงชะตาของท่านนั้นค่อนข้างที่จะแตกต่างกว่าในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเป็นอย่างมาก ดวงชะตาผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือในปีนี้ ถือว่าโดดเด่น ดวงของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างมาก น่าจับตามองเป็นพิเศษ ดวงชะตาของท่านนั้น ถือว่า ดีที่สุดในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็ว่าได้ สำหรับดวงชะตานั้น จุดเปลี่ยนจะเกิดขึ้นในช่วงปลายปี ไม่ว่าจะการเงิน การงาน สิ่งรอบข้าง รวมไปถึงความรัก ทุกอย่างจะมีจุดเปลี่ยน จะเกิดจุดเปลี่ยนเกิดขึ้นกับท่านในช่วงนี้ และถือเป็นจุดเปลี่ยนที่จะพลิกโฉมชีวิต ชะตาของท่าน สำหรับดวงชะตา หากย้อนกลับไปนิดนึง ก็ต้องบอกกันเลยว่า ค่อนข้างที่จะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบมากเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวท่านต้องแบกรับภาระในหลายๆเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบของตัวท่านเอง หรือแม้กระทั่งความรับผิดชอบต่อครอบครัว ความรับผิดชอบต่อหน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งญาติพี่น้อง เปรียบเสมือนตัวของท่านนั้น คือเสาหลักของครอบครัว ผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ทุกๆเรื่อง และในช่วงที่ผ่านมาท่านนั้น ต้องบอกเลยว่าท่านค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย การงานอาจจะไม่หนักหรือลำบากทักเท่าไหร่ ตัวท่านนั้นยังไหว แต่สิ่งที่ท่านต้องถอนหายใจ สิ่งที่ท่านเหนื่อยนั่นก็คือ ผู้คนรอบข้าง เพื่อนร่วมงาน หรือสภาพแวดล้อมต่างๆ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ ค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้น รู้สึกลำบากใจ อยู่ในสถานะที่อยู่ ในสถานการณ์คับที่อยู่ได้ คับใจอยู่ยาก ท่านจะเป็นในลักษณะนี้ ในช่วงที่ผ่านมานั้น ค่อนข้างที่จะบ่อย สำหรับการเงินของท่านในช่วงที่ผ่านมา หลายๆท่านอาจจะไม่ถือว่าขัดสนติดขัดสักเท่าไหร่ แต่ท่านก็มักจะพบเจอกับรายจ่ายเกิดขึ้น อยู่ตลอดเวลา ใช้ไปเก็บเงินไม่ค่อยอยู่ ถึงจะเป็นค่าใช้จ่ายจิปาถะจิบ ที่ไม่ได้ใช้ออกไปเป็นจำนวนมาก แต่ก็จะเป็นการใช้ น้อยแต่จ่ายบ่อยมาก จะมีคนรู้จักคนใกล้ชิดตัวท่านนั้น มักจะเข้ามาหา อยู่บ่อยครั้ง ซึ่งในบางครั้งนั้นค่อนข้างที่จะทำให้ท่านนั้น กลืนไม่เข้าคายไม่ออก อึดอัดใจ น้ำท่วมปาก อาจจะเป็นคนรู้จักหรือคนใกล้ชิด ที่มีการขุ่นเคืองใจ การผิดใจกัน จากการที่มาขอความช่วยเหลือ บางท่านนั้นได้รับความช่วยเหลือก็ถือว่า ดีไปแต่สำหรับบางท่าน ที่ไม่สามารถช่วยเหลือได้ ก็เกิดอาการขุ่นเคือง มีผิดอกผิดใจกัน ก็เกิดขึ้นได้เช่นกัน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านนั้น ค่อนข้างที่จะลำบากอกลำบากใจ แต่สำหรับความรัก ของท่านในช่วงที่ผ่านมา ไม่ว่าจะช่วงต้นปีกลางปี ดูเหมือนท่านจะยังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ชัดเจน มีความไม่เข้าใจ หรือไม่ลงตัว ก็เปรียบเสมือนว่ายังไม่ใช่จิ๊กซอว์ตัวสุดท้าย สำหรับบางคู่นั้น ก็ให้ต้องแยกให้ต้องจากกัน ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างจะจำใจ ยาก แต่ทั้งหมดนี้ในช่วงระยะเวลากลางเดือนพฤศจิกายน ไปจนถึงสิ้นเดือนธันวาคมนั้น ชะตาของท่านทุกอย่างที่กล่าวมานั้นในช่วงเวลาระยะสั้นๆ ท่านจะพบเจอกับสิ่งที่แตกต่างกัน การเปลี่ยนแปลงที่กำลังจะเกิดขึ้นนั้น ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะส่งสัญญาณไปในทิศทางที่ดี ก็ดูเหมือนว่าอะไรหลายสิ่งหลายอย่าง เริ่มที่จะเข้าที่เข้าทาง เข้ารูปเข้ารอย ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ดวงของผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ จะเป็นการเริ่มต้นของสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับท่าน และจะสามารถยืนระยะได้ยาวมาก เพราะดวงชะตาของท่านนั้นในตอนนี้ ก็เปรียบเสมือนได้ดาวใหญ่ เข้ามาหนุน เข้ามาเสริมดวงชะตาของท่าน แรงบุญผลเก่าบุญเก่านั้น เข้ามาอุปถัมภ์ในช่วงระยะเวลาเดียวกัน ซึ่งจะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับสิ่งที่ดี พบเจอกับสิ่งที่เป็นมงคลอย่างมากค่ะ สำหรับการงานในช่วงกลางเดือนไปจนถึงช่วงสิ้นปีนั้น มีเกณฑ์มีโอกาสที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น จะมีการโยกย้ายหรือเปลี่ยนตำแหน่งเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสับเปลี่ยนงาน ซึ่งตัวท่านนั้นจะเข้าไปอยู่ในตำแหน่ง หรือสภาพแวดล้อมที่ถือว่าดีกว่าอย่างมาก หรืออาจตัวท่านนั้นจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนยศ ไปอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิม บรรยากาศดีกว่าเดิม บางท่านอาจจะเปลี่ยนงาน หรืออาจจะย้ายงานไปทำงานในสถานที่ตั้งใหม่ๆ เจอสภาพแวดล้อม เปลี่ยนไปทุกสิ่งทุกอย่างค่อนข้างที่จะเปลี่ยนไป ไม่ว่าเพื่อนร่วมงาน แต่ทุกอย่างที่ถูกปรับเปลี่ยนในตอนนี้ถือว่าจะทำให้ท่านนั้นอยู่ในจุดที่ดีกว่าเดิมอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับการเงินก็ต้องบอกว่าในช่วงปลายปีนี้จะมีเกณฑ์ที่ตัวท่านได้เงินพิเศษ ในตรงนี้หมายถึงเงินที่ไม่ใช่รายได้ประจำ ในตอนนี้ อาจจะเป็นเงินที่ท่านเคยลงทุน หรือเคยทำอะไรไว้ในทางอดีต อาจจะกลับมาเป็นผลกำไร เป็นผลตอบแทนให้กับท่านได้ ท่านจะพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ เป็นช่องทางที่นอกเหนือจากงานประจำค่ะ จะเป็นช่องทางรายได้ที่เพิ่มเข้ามาจากเดิม จะมีรายได้แค่ช่องทางเดียว ไม่ว่าจะเป็นงานประจำที่ท่านทำ แต่ดูเหมือนว่าความขยันของท่านนั้นจะไม่สูญเปล่าค่ะ ท่านจะสามารถใช้ความสามารถของท่านเองในการหาช่องทาง ท่านจะสามารถพบเจอกับช่องทางการสร้างรายได้ในรูปแบบใหม่ๆ เป็นงานที่ท่านชอบ เป็นงานที่ท่านถนัดค่ะ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีที่จะเกิดขึ้นกับผู้มีกากบาทกลางฝ่ามืออย่างแน่นอน ในข้อนี้ค่อนข้างที่จะยื่นระยะเวลายาว เรียกได้ว่าท่านจะเหนื่อย ท่านจะมีการปรับตัวในช่วงแรก แต่หลังจากรูปเข้ารอยแล้ว ท่านนั้นจะเก็บเงินเก็บกระเป๋าเข้าได้ เก็บเงินเข้ากระเป๋าถือว่ามีเกณฑ์ที่การเงินของท่านจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอนค่ะ และต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้ไปจนถึงสิ้นปี ท่านนั้นจะหยิบยืมไป คนที่ยืมเงินยืมทองท่านไป จะมีการใช้คืนและจะได้ผลกำไรมาอย่างเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ จะมีเงินเข้ามาอย่างแน่นอนและด้านความรักของท่านในช่วงนี้ไปจนถึงช่วงสิ้นปี ถือว่าเป็นช่วงเวลาสำคัญ ท่านจะพบเจอกับเนื้อคู่ของท่าน แต่คนรักหรือเนื้อคู่ท่านนั้นจะต้องมีการเดินทางไกล หรือแม้กระทั่งตัวท่านอาจจะย้ายที่ทำงานไปในสถานที่ใหม่ๆ ต่างถิ่นต่างแดน ไปในสถานที่ท่านไม่คุ้นชิน เนื้อคู่ คู่สร้างคู่สมของท่าน จะปรากฏขึ้นมา จะทำให้ท่านนั้นพบเจอกับคนที่ท่านรอคอย และมีเกณฑ์ที่ท่านนั้นจะประสบความสำเร็จ สมหวัง ก็ต้องบอกว่าในนาทีนี้ ในตอนนี้ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อไหร่ ตัวท่านมีเกณฑ์ที่จะสละโสด ก็ถือว่ามีเกณฑ์ที่ท่านจะได้คู่ครองสมดั่งที่ท่านตั้งใจค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องเรานะคะ สำหรับวันนี้ กราบสวัสดีค่ะ